เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีมิรักแฟนเกม GTAV ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTAV นะครับผมวันนี้ จะเห็นได้ว่าคือช่วงนี้มันอยู่กับมอไซค์นะอยู่กับสิงห์บิดนะครับสิงห์นักบิดนะครับผมวันนี้ผมจะมา รีวิวและสอนลงเจ้า Ducati 899 ใช่หรือเปล่าไม่รู้เพราะมั่วเอา น่าใช่แหละน่าเป็นตัว 899 นะครับผมเพราะว่าเป็นตัว mod มันไม่ได้บอกนะ ผมว่าจะเป็นตัว 899 เลยนะครับผม โหยังสวยอะนะครับกริปเลยอะกริปเลยนะครับผม Ducati มีรอยให้กูไปข่วนอะไรมาวะเนี่ย โหยางเยิงท่อเทอร์นะครับผม มาเต็มโอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราลองไปจัดสักรอบนึงดีกว่านะครับผม อ๋อ มันใช่ตัว 899ป่าวะ โอ้โห คือบอกเลยนะว่า รถ Ducati เนี่ยคือเอกลักษณ์เนี่ยคือเสียงแบบว่ามันไม่เหมือนใครจริงๆนะเสียงแบบเป็นเอกลักษณ์อ่ะ ครับผม ไปครับโอ้โห อย่างนิ่มอ่ะ สวยมากเลย นะครับแจม เป็นไงกันบ้างครับผม โอ้โห โดดโดดโดดเหลือเกิน โหยกง่ายมากครับผม โอ้ ยกล้ออย่างง่ายครับผม แล้วเพื่อนเราลองไปเข้าอู่ดูว่ามันจะแต่งอะไรได้บ้างนะครับผม มันจะเปลี่ยนธงเปลี่ยนท่อหรือเปล่านะครับผมไป โอเคเพื่อนมาถึงอู่แล้วนะครับผม ลองเข้าอู่ไปแต่งดูว่ามันแต่งอะไรได้บ้างนะฮะ
What can the best mechanic in LS do for you?
แต่งอะไรได้บ้าง เนี่ย
Stops on a dime. Seriously.
โอ้โห แรงอยู่นะ อันนี้อ๋อนี่แต่นี่ไฟหน้านะครับผม นี่ป้ายทะเบียนนะครับอันนี้จะเป็น จัดละนะครับผม อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ มันคืออะไรเนี่ยติดปีกเหรอไม่เอาไม่เอาอันเดิมไปเลยนะครับผม
Now that's gonna be a smooth ride.
อันนี้จัดไปให้สุดเลยนะครับผมโทโบ อันนี้ล้อไม่เปลี่ยนเอาล้อเดิมแล้วกันนะครับสวยดี โอเคครับเสร็จแล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะเปลี่ยนสีไม่ได้เลยนะไม่เป็นไรครับผม ก็ต้องเอาสีเดิมแหละ Ducati นะครับผมโอเคไป โอ้โหยังแรงผมบอกเลย เฮ้ย โอ้โห108ครับตอนนี้2กว่า โคตรแรงอ่ะผมบอกเลย240แล้ว205แล้วครับผม โอ้ โหสุดจัด โอ้ยเบาๆ เอาละครับเพื่อนๆมาในส่วนของขั้นตอนการลงเจ้า Ducati นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมา สอนโหลดกันเดี๋ยวนี้เลยนะครับเป็นคันนี้นะ สวยมากเลยนะครับผมโอเค อย่างแรกให้เพื่อนดาวน์โหลดมาเลยนี่ครับดาวน์โหลดมานะครับจากนั้นแตกไฟล์ นะฮะลากลงมาลากลงมาเนี่ยลากลงมาเลยนะครับผมเปิดให้วีขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะครับผมก่อนอื่นถ้าเราจะลง mod เนี่ยอย่างเหมือนเดิมนะครับ mod พื้นฐานนะครับผมจะแปะปักหมุดไว้ให้นะครับผมมาใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมแล้วก็ลิงก์รถคันนี้ด้วยนะ กดไปที่ Windows นะครับ mod พื้นฐานลงให้ครบ นะครับผมถ้าไม่ครบมันก็ไม่ติดนะครับ <laughs> โอเค นะครับไปที่ mod นะอัปเดตนะครับ x64 data เฮ้ย DLC pack นะครับผมก็เนี่ยมันจะเป็นโฟลเดอร์เนี่ยครับผมลากโฟลเดอร์นี้ไปเลยนะครับลากลงไปเนี่ย V4SP นะครับผมเนี่ย ไหนวะ V4 V V V4 นี่ไหนวะ V4 นี่ไงตัวนี้ไงเห็นปะ นะครับจากนั้นแล้วเราก็ดึงตัว DLC อะลงไปในนี้นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยจากนั้นไปที่ อัปเดต ที่ mod ก่อนแล้วกันนะครับผม mod นะครับอัปเดตนะครับ อัปเดต RPF Common Data นะครับจากนั้น มาที่DLC list นะครับผม ตรงนี้นะ คลิกขวา edit ขึ้นมา เปิด readme นะเปิด readme มันเลยนะครับดูไหนนี่ไงโอเค Ctrl C นะครับผม ไปวางใน edit นะครับนี่วางตรงนี้เห็นป่ะผมวางแล้วไงเนี่ย เพื่อนๆก็กดตรงนี้นะวางเห็นป่ะ แล้วกดเซฟปั๊บเสร็จนะครับเข้าเกมกัน
A few moments later.
เอาละเพื่อนหลังจากที่เราลงเจ้า Ducati 899เสร็จแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเสกนะครับดูว่ามัน ใช้ชื่อเสกว่าอะไรกันนะโอเค ก็ไปครับ F5 นะครับผม นี่นะครับผม V เฮ้ยไม่ใช่ V 4นี่ไง Special ปาบขึ้นมา มาแล้วยังแจ่ม นะครับผม อ๋อ รอบนี้ได้สีน้ำเงินนะ น้ำเงินขาวนะครับ
Doctor, last night when you were all asleep, I replied.
ยัง สวยอ่ะ เป็นไงเพื่อน เจ๋งจ้า เฮ้ยโดด เฮ้ย <laughs> โอ้ยสับเยอะไปหน่อยสับเยอะไปหน่อย เอาใหม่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  เป็นไงเพื่อนสวยปะอ้าว ครับผมว่าเจ๋งมากเลยนะ เฮ้ย อ๋ อ
Woo, too close.
เฮ้ยเป็นไง โอ้โห โอเคครับเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรรุ่นไหนก็อย่าลืมนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับผม